มากันอีกแล้วครับ ไม่พักไม่ผ่อนกันเลยทีเดียวสำหรับ kawasaki zx10r คันนี้นะครับคุณพี่ท่านนี้เข้ามาใช้บริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็ครอบคัน 2,499 บาท โดยในโปรนะครับเราจะใช้น้ำมันเครื่องตัวแรงตัวแพงนะครับโมตุล 7001 พร้อมกรองน้ำมันเครื่องตรงรุ่นจำนวน 1 ตัวครับผมและที่เด็ดนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือของแถม 10 รายการที่แถมเข้าไปในโปรครับโดยรายการที่1นะครับจะเป็นมอตทูชูเตอร์สารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์ที่ช่วยยืดอายุและลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ครับ2ครับผมการเติมน้ำยาล้างหัวฉีดเพื่อทำให้หัวฉีดจ่ายน้ำมันได้เป็นละอองฝอยและลดอาการสะดุดและเร่งไม่ออกของเครื่องยนต์ 3ครับผมแถมฟรีแหวนรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ 4 การถอดปั๊มหน้าออกมาล้างทำความสะอาดและหล่อลื่นครับ 5ครับผมการฉีดหล่อลื่นจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝาถังน้ำมันเบ้ากุญแจหรือแม้กระทั่งขาตั้งและจุดอื่นๆที่มีการเสียดสีบ่อยๆ 6ครับผมการตั้งโซ่และฉีดหล่อลื่นโซ่ให้กับลูกค้านะครับ 7 การตรวจเช็คสภาพของน้ำมันเบรก 8ครับผมตรวจเช็คระดับน้ำหล่อเย็น 9ครับผมตรวจเช็คสภาพหน้ายางและสภาพลมยางให้เหมาะสมกับการใช้งาน 10ครับผมการตรวจเช็คสภาพโดยรอบ โดยลูกค้าสามารถแจ้งได้หากมีปัญหาจุดไหนทางเราจะได้หาวิธีแก้ร่วมกันครับโดยโปรดังกล่าวที่มีของแถม 10 รายการนี้นะครับจะคงอยู่แค่ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้เท่านั้นนะครับหากเลยเดือนพฤศจิกายนไปของแถม 10 รายการนี้ผมจะทำเป็นโปรออปชั่นเสริม 490 บาทนะครับลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มเอง แต่ของแถมมูลค่ามากกว่า 2,000 บาทกันเลยทีเดียวยังไงหากลูกค้าท่านไหนไม่ทันการจ่าย 490 บาทก็ยังถือว่าคุ้มค่ามากๆครับผมเพราะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่เช็ครอบคันกันแบบคุ้มๆกันเลยทีเดียวหรือใครที่ยังไม่อยากเสียสิทธิ์นะครับภายในเดือนพฤศจิกายนนี้สามารถมัดจำจองคิวเข้ามาได้เลยครับมัดจำจองคิวแค่ 100 บาทนะครับสามารถเข้ามาทำตอนไหนก็ได้ภายในสิ้นปีนี้ จะได้ของแถมฟรีๆ10 รายการนี้ในราคาโปรกันไปเลยทีเดียวครับจะได้ไม่ต้องจ่ายเพิ่มอีก 490 บาทฝากร้านไว้ด้วยครับผม Raceline Racing Thailand Shop ตั้งอยู่พระราม 5 ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาออกนะครับร้านอยู่เลยโลตัสพัทมอบางใหญ่มา 50 เมตรนะครับเลยมาจะมีเซเว่นร้านตั้งอยู่ด้านหลังเซเว่นนะครับสามารถเข้ามาได้เลย